เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาชื่นชมอีกอันหนึ่ง ต้นหนึ่งนี่นี่ ต้นอะไรทายมาเพื่อนๆต้นอะไร เพื่อนๆว่าต้นอะไร นี่นี่นี่ นี่เราปลูก ใกล้จะได้กินแล้วล่ะ เพราะว่านางดอกแล้ว ว้าวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ว้าวเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูดอกนางนะ เผื่อเพื่อนๆจะนึกได้ว่ามันคือต้นอะไร อุ้ยดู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  จะหกล้มตัวเองกันเนาะ โอ้ยกว่าจะพามาดู ไหนล่ะดอกอะไหนดอกไหน โว้ ดอกอยู่ไหนจ้า ว้าว นี่เจอแล้วค่ะ นึกออกไหมว่าต้นอะไร ดอกอะไรนั่นต้นอะไร ต้นอะไรนั่นต้นอะไร คนมีความสุขในการตากแดด โอ้ นี่นี่เฮาสิมาเอา ใบเหลืองๆออก จริงๆเฮ็ดยามมื้อแลงก็ได้เฮ็ดหยังคือมาตากแดดนี่เนาะ เอ้คนนี่ก็ พอพอพอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเด้อ ชื่นชมชื่นชม ชื่นชมไรสมอุรา เห็นปะคนมีความสุขในการปลูกต้นไม้นะกินหรือบ่ได้กินก็มีความสุขจ้า มามา